นี่ฮะ ตรงนี้เป็นทางรถไฟ ทางคู่สายใหม่นะ บ้านไผ่ บรบือสารคามนะ ตรงนี้จะสร้างเป็นสะพานข้ามข้ามถนนไปเลยนะครับตรงนี้ ตอนนี้กำลังก่อสร้างนะ ทางบรบือนี่ก็มีความคืบหน้าไปเยอะนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะ เนี่ย อันนี้ก็อีกฟากหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นถนนใน บรบือสารคามนะ